วันนี้อยู่ในเกม Eyes The Horror Game อีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดยากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโหมด นี่ครับ Hard นะครับ จะแปลว่ายากนั่นเอง ทุกคนพูดพร้อมกัน HARD ยาก Hard เนี่ย Hard ก็แปลว่ายากไป บอกเลยว่าแมปเนี่ย เราต้องเก็บถุงทั้งหมด 30 ถุง เป็นอะไรที่ยากมากขอบอกเลย ถุงแล้วก็จับเจอกุญแจ เก็บไม้ปุ๊บ ผีอยู่ไหน ตอนนี้ผีอยู่ เมื่อกี้ โอ้โห ไวมาก ผีเมื่อกี้เห็นปะคุณผู้ชม เมื่อกี้ผีมันอยู่ในห้อง เก็บถุงทั้งหมด2ถุง เก็บไอเก็บถุง3ถุง เราต้อง อันนี้เราต้องรีบหน่อยๆ เพราะว่าผีมันไวครับ เห็นชัดกับตาเลย ผีมันไว เดี๋ยวนะไม่มี เอ้ย เจอไอ ผีมาหรือยังเนี่ย ไม่รู้เลย อุ้ย เหมือนมันจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ มันก็ลง เอาไม่ใช่ดิมันมาพอดี แล้วมันก็ลงชั้นใต้ดินต่อนะครับ เป็นอะไรที่ยาก ที่ยากมาก เห็นผี มันไวมากเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันอยู่ชั้น ถ้าเกิดมันอยู่ชั้นใต้ดิน เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นนะครับ เก็บถุงทั้งหมด6เก็บถุงไปแล้ว6ถุง แล้วก็เจอรหัสตู้เซฟ เก็บถุง จ่ายตังค์ปุ๊บ อ้าว อายมาหรือยังเนี่ย เร็วๆหน่อยอายปุ๊บ นั่นแหละ ผีมาหรือยังเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ไม่นะ มันอยู่ชั้นของเรา มันไปแล้ว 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 อายเริ่มใหม่เลย เจ้าผีนี่ เองอะโง่ บอกเลย เองไม่มีสมองหรอก รู้ไหมบอกเลยว่ากระสือนี่มีสมองเท่าแมลงสาบน่ะ มา ถุงเลี้ยงไม่เหมือนเดิม เข้าห้องนี้แหละ เก็บถุง ถาม 3ถุง เก็บอาย ผีอยู่ไหน ชั้นบนนี่ อยู่ชั้นบนนะครับตอนนี้ ไวมาก ผีเดินไวมาก เขาบอกเลยว่าเวอร์ชันเนี้ย มันเล่นได้กับกระสือแค่ตัวเดียว แต่ตัวอื่นนี่เล่นไม่ได้นะครับ ผีมายังเนี่ย มันมาแล้ว อย่างไว เอออย่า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  อ้าว โห มันรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ห้องนี้เนี่ย Play again มันเข้าห้อง โหรู้ได้ยังไงเนี่ย ฉลาดนัก รู้เฉยว่าเราอยู่ห้องนี้ อย่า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 เริ่มใหม่อีกครั้ง เฮ้ย เราไม่ไหวแล้วนะ ไม่ผ่านเลย คราวที่แล้วนี่ก็ผ่านได้ปกติ แต่ทำไมนี่ไม่ผ่านเลยเนี่ย รู้เฉยเข้าห้องมาเห็นได้ยังไงเนี่ย ฉลาดนัก มันมาอย่างเนี่ย ชั้นใต้ดินตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับ อ้าวมันขึ้น เฉย ไอ้ นี่ไงเก็บไอ้ปุ๊บ อ้าวไม่ยอมเก็บอีก เฮ้ย เฮ้ยอย่างไวดิ ดูสิครับคุณผู้ชมอย่างไวอ่ะ ดูอีก โอ้ไวมาก เวอร์เกินไปป่ะเนี่ย โชว์เก่งนัก โอ้อายหมดแล้ว ค่อยๆเดินดีกว่า อุ้ยกลัว เดี๋ยวนะแอบดูผีก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งปิด ดูสิผีมาหรือยัง สังเกตกล่องไม่ได้ดีครับตรงนั้นน่ะ ถ้าผีอยู่ชั้นกลางแสดงว่าถ้าเกิดกล่องมันสั่นแสดงว่าผีมานะครับ นั่นไงผีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ จ๊ะเอ๋อ้าว นี่ก็ออกไปเลยอะไร push the door to open อ๋อแล้วประตูแต่นะ เราไม่เปิดแต่เราผลักอ่ะ เอง แกล้งเป็นฉลาดนัก ไม่ผ่านเลย โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฉลาด